วิกฤตโควิด สิบเก้า เราทุกคนจะร่วมก้าวผ่านไปด้วยกัน ท่ามกลางวิกฤตโควิด สิบเก้า กระทรวงการต่างประเทศร่วมเป็นอีกหนึ่งพลังที่จะช่วยบรรเทาผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยได้ติดตามข้อมูลพัฒนาการของวัคซีนโควิด สิบเก้า จากทั่วโลก ผลักดันความร่วมมือด้านการวิจัยและพัฒนากับประเทศที่มีศักยภาพ รวมทั้งสนับสนุนให้ไทยเป็นฐานการผลิตวัคซีนและแหล่งกระจายวัคซีนในภูมิภาค โดยเฉพาะการเจรจาผ่านหลายกรอบความร่วมมือทั้งทวิภาคีและพหุภาคี เพื่อแสวงหาและติดตามการส่งมอบวัคซีนโควิด สิบเก้า แก่คนไทย รวมถึงชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย ด้านความร่วมมือกับจีน กระทรวงการต่างประเทศได้ผลักดันความร่วมมือด้านการจัดหาวัคซีนโควิด สิบเก้า กับฝ่ายจีน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบัน ผ่านการหารือระหว่างรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกับมนตรีแห่งรัฐ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจีนในหลายโอกาส โดยไทยได้รับบริจาควัคซีนซีโนแวคจำนวน หนึ่ง ล้านโดส นอกจากนี้จีนยังอำนวยความสะดวกและติดตามการจัดหาวัคซีนของบริษัทซีโนแวคและบริษัทซิโนฟาร์ม เพื่อประสานงานให้การจัดซื้อและส่งมอบเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ความร่วมมือกับญี่ปุ่น กระทรวงการต่างประเทศทาบทามการจัดทำวัคซีนสวอปกับญี่ปุ่น และรัฐบาลญี่ปุ่นได้บริจาควัคซีนแอสตราเซเนกาจำนวน หนึ่งล้านห้าหมื่นสามพันเก้าสิบ โดสให้แก่ไทย นอกจากนี้ในการประชุมคณะกรรมาธิการร่วมระดับสูงไทยญี่ปุ่นครั้งที่ ห้า เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมีรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทย และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่นเป็นประธานร่วม โดยทั้งสองฝ่ายยังได้หารือกันเรื่องความร่วมมือด้านวัคซีน ซึ่งฝ่ายญี่ปุ่นให้คำมั่นว่าจะพิจารณามอบวัคซีนแอสตราเซเนกาที่ผลิตในญี่ปุ่นให้แก่ไทยเพิ่มเติมอีกด้วย ด้านความร่วมมือกับสหรัฐอเมริกา กระทรวงการต่างประเทศผลักดันความร่วมมือเพื่อเข้าถึงวัคซีนของบริษัทผู้ผลิตวัคซีนของสหรัฐได้แก่ ไฟเซอร์ โมเดอร์นา จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน และโนวาแว็กซ์ อย่างต่อเนื่องในทุกระดับทั้งในรูปแบบของการจัดซื้อ การขอรับความช่วยเหลือ และการเจรจาข้อตกลงวัคซีนสวอปโดยไทยได้รับบริจาควัคซีนไฟเซอร์จำนวน หนึ่งล้านห้าแสนสามพันสี่ร้อยห้าสิบ โดส เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และฝ่ายสหรัฐมีแผนที่จะบริจาคเพิ่มเติมอีก หนึ่ง ล้านโดส ความร่วมมือกับสหราชอาณาจักร สหราชอาณาจักรได้บริจาควัคซีนแอสตราเซเนกาจำนวน สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพันสี่สิบ โดส ให้แก่ไทย นอกจากนี้กระทรวงการต่างประเทศยังอยู่ระหว่างการเจรจาความร่วมมือเพื่อการสรรหาวัคซีนจากประเทศอินเดีย เกาหลีใต้ และออสเตรเลีย เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่อง กระทรวงการต่างประเทศยังดำเนินการจัดหาวัคซีนผ่านกรอบความร่วมมือพหุภาคี โดยอาเซียนอยู่ระหว่างดำเนินการจัดซื้อวัคซีนโควิด สิบเก้า เพื่อแจกจ่ายแก่ประเทศสมาชิก โดยจะใช้เงินจากกองทุนอาเซียนเพื่อรับมือโควิด สิบเก้า หรือ โควิด สิบเก้า ASEAN Response Fund ในการจัดซื้อวัคซีนผ่าน COVAX Facility ซึ่งกองทุนอาเซียนเพื่อรับมือโควิด สิบเก้า เป็นข้อริเริ่มของไทย โดยนายกรัฐมนตรีได้เสนอแนวคิดการจัดตั้งกองทุนดังกล่าวในการประชุมสุดยอดอาเซียนสมัยพิเศษ ว่าด้วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม และต่อมาที่ประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สามสิบหก เมื่อเดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ประกาศจัดตั้งกองทุนดังกล่าวอย่างเป็นทางการ โดยประเทศไทยได้บริจาคเงินจำนวน หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐเพื่อสนับสนุนกองทุนดังกล่าวอีกด้วย นอกจากนี้กระทรวงการต่างประเทศได้เสนอให้รัฐบาลมอบเงินสนับสนุนแก่องค์การอนามัยโลก เพื่อสนับสนุนกลไก COVAX Facility ภายใต้ข้อริเริ่ม เอ ซี ที Accelerator โดยรัฐบาลไทยได้มอบเงินสนับสนุนผ่าน ดับเบิลยู เอช โอ จำนวน สอง ครั้ง รวม สองแสน ดอลลาร์สหรัฐ กระทรวงการต่างประเทศมุ่งมั่นในการใช้ช่องทางการทูตเพื่อจัดหาวัคซีน และสนับสนุนการเข้าถึงวัคซีนอย่างทั่วถึง เพื่อให้คนไทยปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า การทูตเพื่อประชาชนทุกแห่งหนเราดูแล